Poop with Friends อึกับเพื่อนเหรอ <laughs> เข้ามาใน map ก็เจอคนอึใส่เลย oh my god เต็มพื้นไปหมดเลยครับคุณผู้ชม แม่มีการ featuring กันด้วย ขอร่วมวงด้วยได้ปะ <laughs> กดอึไงอ่ะ เดี๋ยวนะ ผมรู้แล้วทำไมผมอึไม่ได้ส้วมเต็มครับผมทุกคนดูสิ ก้อนเบลเลอร์เลยนะครับ แล้วนี่ใครเข้าเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ ไม่ลงส้วมด้วย <laughs> อันนี้มัน map อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมีที่ obby ด้วยเหรอ obby ไปไหน เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับทุกคน หรือว่าเราต้องถือกระดาษเช็ดชู่ก่อนหรือเปล่า แล้วค่อยเอ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งยิ้มเต็มหน้าเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเออแหมออกหมดไส้หมดพุงแล้วรอบนี้ ว้าวชักโครกทองคำไหนขอลองอื้อหน่อยสิมันต่างจากชักโครกธรรมดายังไงเพื่อนมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ลงชักโครกลงไหมเออลงอยู่นะครับผมไม่ลง <laughs> เพื่อนนิสัยดีจัดมีการเก็บให้เราด้วยนะครับผมผมรู้แล้วเครื่องนี้เล่นไงทุกคนเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับก่อนอื่นเราก็จะต้องอึตรงนี้ก่อนอือ อือออกแล้ว แล้วไม่ตรงด้วยนะมีการทะลุจากนั้นครับให้เรากดตรงนี้ทุกคนคอยดูนะวิว หนักกว่าคนคิดแบบนี้คือคนเล่นเนี่ยแหละครับผมเดี๋ยวนะนี่มันคือเก้าอี้เบนไม่ใช่เหรอและใครมาอึใส่เก้าอี้เบนเนี่ยนิสัยดีซะด้วยตรงนี้คืออะไรครับดูเหมือนว่าจะเป็นปืนใหญ่นะครับผมเรายิงได้ไหมน่าจะได้นะนี่ไงมีปุ่มให้กดอยู่ยิงปืนใหญ่ วู้ไม่เห็นมีอะไรออกมาเลยเพื่อนยิงเลย ยิงให้หน่อยเออมันต้องแบบนี้สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นอึนอกอวกาศ มีบ้านคนด้วยครับผมมันต้องสำรวจกันหน่อยแล้วแบบนี้กดเปิดประตูเข้ามาในบ้านหวัดดีเพื่อนโอ้ขอโทษทีกำลังปลดทุกข์อยู่เลยอ่ะปิดให้ในบ้านไม่มีอะไรเลยครับผมนอกจากชักโครกกับเอ่อหนึ่งก้อนที่เพื่อนเขาทิ้งไว้ให้เราเมื่อกี้หลังนี้ก็เหมือนกันนะครับผมไม่มีอะไรนอกจากชักโครกกับก้อนอึครับเราไปดูที่อื่นกันต่อครับผมข้างบ้านมีสไลเดอร์ยักษ์ด้วยครับผมมาดูกันสิว่าการที่เราอึบนสไลเดอร์ยักษ์ตรงนี้สาม สอง หนึ่งแข่งกับเพื่อนมาดิของเราไปแล้วโอ้โห ของเราตกรางกระเด็นไปนู่นแล้วครับผมโอ้ my god อย่างไกลเลยครับผมและตรงนี้เพียบเลยอะทุกคนอู้ก้อนเบลเลอร์เลยครับของใครครับเนี่ย ผมไม่ไหวแล้ว นี่มันแมปอะไรวะเนี่ย นี่คือการปลดทุกข์แบบถูกวิธีเวลาที่เราไปเข้าป่าหรือว่าไปเข้าค่ายพักแรมนะครับทุกคนแล้วมันไม่มีห้องน้ำจริงๆเนี่ยหาเสียมหรือไม้หรืออะไรก็ได้นะครับที่สามารถขุดรูได้แบบนี้จากนั้นก็ดิ่งพระสุธาลงรูเลยครับผมอย่าลืมนะกระดาษทิชชู่ก็ต้องเอาไปด้วยนะครับไม่งั้นคุณอาจจะต้องเสียสละ และผมไม่ตรงรูอีกแล้วอะ กลางแจ้งในการตั้งแคมป์อย่าบอกนะว่านี่คือห้องน้ำอ่ะใช่ไหมชัวร์เลยครับผมนี่คือห้องน้ำแบบโบราณครับทุกคนมีของใครไปด้วยเนี่ยโอเคถือกระดาษทิชชู่จากนั้นก็ฮือเออแล้ว ไม่ลงส้วมอีกแล้วว่า คนรุ่นใหม่ตีกอล์ฟเขาไม่เล่นกันแล้วครับทุกคนเขาเล่นตีอึครับผมนั่นไหนอึผมอ่ะเดี๋ยวนะโอ้โหนี่มันโฮอินวันแหมน่ารักจัดๆมีร้านค้าด้วยนะครับทุกคนร้านค้าเวลาตรงนี้คืออะไรขอดูสิตัวหนังสือเล็กมากเลยครับผมมองไม่ค่อยเห็นอ๋อรู้แล้วเราจะต้องออนเวลาตรงนี้ครับผมเป็นแต้มนะครับเอามาซื้อของในร้านค้าได้นะครับผมมีอึใหญ่อึยาวอึสี่เหลี่ยมเดี๋ยวนะอึฝนเหรอน่าสนใจนะครับแต่เราจะต้องออนให้ครบ ห้าพัน เวลาจะถึงหรือเปล่าวันนี้ใช้ Robux ซื้อได้ไหมอะ กดแล้วไม่ได้ครับผมนี่ไงซื้อได้ทุกคนสี่สิบเก้า Robux ได้ หนึ่งพัน นะครับผมแต่ก็ยังไม่พออยู่ดีอ่ะเจียดมาแล้วจังหวะนี้ลงมาเจียดอีกแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเอ้ยเอ้ยลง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 โอ้ยยังไม่ลงครับทีนี้ลงมายังอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงยังไม่ลงอีกแล้วเหนื่อยแล้วนะลงสักทีเฮ้ยแหมเชียร์เป็นมวยเลยเย้ ลงแล้วครับผมแล้วตรงนี้คืออะไรเขากำลังเล่นกันเลยขอแจมด้วยคนสิอ๋อผมรู้แล้วตรงนี้เหมือนแข่งม้าครับทุกคนนี่ไงมีสี่ล็อกก็มีสี่ก้อนนะครับผมเพราะฉะนั้นผมปล่อยของผมมาก่อนเลยก้อนหนึ่งเออแข่งกับเพื่อนแล้วคนนี้เป็นคนปล่อยรางนะครับตอนนี้มีสองก้อนแล้วนะครับผมมีใครจะแข่งอีกไหม ว่างสองนะครับตรงนี้ว่างสอง
A few moments later.
มาแล้วครับผมนี่ของผมของผมโอ้โหใครจะไปจำของตัวเองได้ว่าปนซะขนาดนี้มีกระบะทรายแมวด้วยใช่ปะเนี่ยน่าจะใช่นะครับกล่องแมวนี่ไงใครไม่อยากอื้อใส่ชักโครกมือตรงนี้ก็ได้นะครับจะได้เป็นน้องแมวเกี่ยวไหมไม่เกี่ยว เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเพื่อน เจ้าเหมียว เฮ้ยเจ้าเหมียวทำอะไรอ่ะ เราไม่ตายแต่เลือดลดโอ้นี่ไงใกล้ตายแล้วโอ้โห ร้ายกาจจะยึดส้วมทองคำไว้ใช้คนเดียว ส้วมทองก็มีให้เราเห็นกันไปแล้วนะครับผมแหมเพื่อนหลายก้อนเลยนะใครอยากได้ภาพสวยๆก็ต้องมาตรงนี้ครับส้วมเงินครับทุกคนมาเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพให้เพื่อนเพื่อนนั่งเท่ๆหน่อยเอาหนึ่งสองแชะนั่นแหละสวยเพื่ออะไรเนี่ย ในที่สุดผมก็ฟาร์มจนได้เครื่องทำปุ๋ยแล้วนะครับแต่ไม่ใช่ปุ๋ยหมักชีวภาพมันคือปุ๋ยขี้ครับผมทุกคนไหนขอลองใช้สิเป็นไงอ่ะอ๋อนี่ไงทุกคนครับ เราจะตักขี้ได้นะครับผม อ๋อตักขี้แล้วก็กลายเป็นเวลาเฮ้ยดีอ่ะทุกคนเราก็เอาเวลามาฟาร์มซื้อของอีกไงเออนี่ไงตรงนี้เพียบเลยโอ้ my god ผมจะรวยแล้วรวยจากการขายขี้ครับผมแปรเปลี่ยนจากขี้ให้กลายเป็นเงินครับทุกคน เฮ้ยเพื่อนอย่ามาแย่งเก็บดีอันนี้ของเรา เราทำปุ๋ยเองเก็บเองนายอย่ามาแย่งเก็บถ้าอยากได้ก็ต้องไปฟาร์มนะครับ ผมจะรวยจากการขายขี้คน <laughs> มันใช้ได้เรื่อยๆเลยเหรอมีวันหมดปะเจ้าเครื่องทำปุ๋ยเนี่ยน่าจะไม่มีวันหมดนะครับผมหรือว่าเราจะลองตายดูครับทุกคนแต่อย่าเลยอย่าเสี่ยงดีกว่านะครับ โอ้ก้อนเบ้อเร่อเลยไหนขอลองดูสิเอ้ยได้ด้วยเราสามารถทำปุ๋ยจากก้อนใหญ่ได้ด้วยนะครับทุกคนครับได้กี่วิอ่ะสามวิเองน้อยมากแล้วก้อนเล็กล่ะไหนขอดูหน่อยก้อนเล็กก้อนเล็กก็สามวิเท่ากันครับผมไม่มีผลเพราะฉะนั้นไปก้อนเล็กดีกว่าเน้นปริมาณ แถวนี้มีไหมครับแถวไหนมีเอื้อยผมเก็บบ้างอ้าวหายไปไหนหมดเนี่ยสงสัยคนกด reset นะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนี่อาจจะไม่ใช่ map ที่ดีที่สุดแต่ก็เป็น map ที่อึมากที่สุดนะครับผมเกี่ยวอะไรกันวะเนี่ย <laughs> เอาไว้ผ่อนคลายเล่นคลายเครียดขำๆนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบายเย่วู้